สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับช่องต้นไม้ประทับจิตนะคะ วันนี้จิตจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชำต้นดอกมะลิกันนะคะ ซึ่ง แนะนำให้เลือก กิ่งที่มีเป็นยอดของเขานะคะ อันนี้เป็นยอดบนสุดนะคะ แล้วก็นับลงมา 5 ใบนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วเราจะเอา ตัดเอาใบนะคะ ใบของข้างล่างนะคะ ตัวนี้ออกนะคะ ซึ่งวันนี้ที่ชำจะชำในขวดพลาสติกนะคะ ขวดเหลือใช้นะคะ เราตัดขวดโดยไม่ต้องเจาะรูนะคะ เอาขวดเหลือใช้นะคะ ขวดน้ำที่เราทานนี่แหละค่ะ ตัดประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เติมดินลงไปนะคะ ดินปลูกทั่วไปนะคะ หรือจะใช้เป็นขุยละเอียดก็ได้นะคะ กดให้แน่นนิดนึงนะคะ กดมานี้นะคะ หลังจากกดแล้วนะคะ หาไม้นะคะ จิ้มลงไปนะคะ ไม่ให้เป็นรูนะคะ อย่าง อันนี้จะใส่2กิ่งนะคะ เพื่อว่าเผื่อกิ่งหนึ่งไม่รอดนะคะ อีกกิ่งหนึ่งก็จะ ได้อยู่นี่ค่ะ จิ้มลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็กดแบบนี้นะคะ กดให้แน่นเลยนะคะ กิ่งจะได้ไม่โยกนะคะ หลังจากกดจนแน่นจะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะรดน้ำนะคะ โดยน้ำนะคะจะเป็นน้ำเปล่านะคะ แล้วจิตก็จะผสม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ อันนี้ค่ะ น้ำไม่เยอะนะคะ เราก็จะใส่ประมาณนิดนึงนะคะ1ฝาแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อช่วยในการเร่งรากนะคะ แล้วก็เทรดลงไปเลยนะคะ ให้เขาเปียกถึงข้างล่างเลยนะคะ หลังจากที่เรารดน้ำเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาไปไว้ในตะกร้านะคะ เพื่อจะอบให้เขาออกรากไวๆนะคะ เอาลงไปเลยนะคะ แล้วก็มัดถุงนะคะ อันนี้ถุงจะสีขุ่นหน่อยเลยนะคะ แล้วก็เลยมองไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาไปไว้ในร่มรำไรนะคะ ร่มรำไรที่มีแสงสว่างนะคะ แต่ยังไม่โดนแดดนะคะ ก็คือไว้ระเบียงบ้านก็ได้นะ อันนี้เป็นต้นที่ชำไว้แล้วประมาณ 2 เดือนนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือรากก็จะงอกออกมาตรงนี้ค่ะ ตรงใต้ใบของเขานะคะ อันนี้ก็มีรากนะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถเปลี่ยนลงกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ น้องๆจะได้โตไวค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีชำต้นมะลินะคะ แบบอบนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ ก็เป็นการขยายพันธุ์ที่ง่ายมากนะคะ สะดวกสบายนะคะ และก็สนุกด้วยลองทำดูนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ